คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์สั่ง
แม่คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์
อืม
เนี่ย จ้า
เดี๋ยวต้องไปล้างมือก่อนขึ้นรถนะ เล่นให้เขาเล่นดิน เออเออเออสนุกเลย สนุกเลย
โอ้โห เฮ้ย เอาไม่ขึ้น
ลากมัน ถอย ถอยให้น้อง ถอยให้น้อง เดี๋ยวสะดุด อืม พาน้องไปตรงโน้นดีกว่า หญ้า
ไปเจอไปดู
พี่ไอดูน้อง ดูน้อง เดี๋ยวให้น้องจับของเข้าปาก
วิงการเดียนเลวิโอซ่า
โอ้ย ถ้าไปบ้านยายที่บ้านนอกขอนแก่นนนชอบเลยล่ะ เดี๋ยวให้ต้นไม้ร่มก่อน เดี๋ยวค่อยไป จะไปทำกระท่อม ทำบ้าน
เสียงอะไร
รถ เสียงรถ อืม ฝนจะตกอีกแล้วเนี่ย น้องแม็กเล่นน้ำลาย ฝนจะตก อ่ะ พาน้องร้องเพลงดิ ร้องเพลงให้น้องดิ
จังจัง
ป่ะ
บะ ออกไปได้
ปล่อยเขาเล่น ปล่อยไปเขาเล่น
ป่ะต้องไปกินข้าวข้างนอก
กินที่ไหน
พ่อบอกว่าจะไปกินริมน้ำ
อยู่ตรงไหน ไปอีกไกลไหม
ไม่รู้ หนูง่วงแล้ว แย่
ถึงเวลาง่วงใช่ไหม
อ่า